สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนเนี่ยกำลังจัดการซอมบี้อยู่
แล้วอยู่ดีๆซอมบี้โผล่มาจากไหนอ่ะ
เช้าพอดีเลยเมื่อกี้นี้มืดแล้วก็เช้าเฉย
อ้าวมืดแล้วก็ต้องเช้าสิพี่ฝน
แต่ว่าอยู่ดีๆเช้าเฉยเลยตกใจนะซอมบี้มา
อ๋อคืออย่างนี้วันนี้พี่เอกจะไปหาเพชรเพิ่มเติม
ไปหาเพชรไปหามาทำอะไรน่ะ
อ้าวก็มันเม็ดเดียวมันเอามาทำที่ขุดไม่ได้ไง
ไม่พอเหรอ
ไม่พอเราจะต้องใช้อย่างน้อย3เม็ด
แต่ว่าที่ขุดเราก็มีแล้วนี่นะ
มันขุดนี่ไม่ได้ก็ดุดขุดอะไรนะหินออฟซิเดียนสีม่วงขุดไม่ลง
นี่จะไปนรกอีกแล้วเหรอ
มันก็ต้องไปที่นู่นมีทองคำแล้วก็แร่หายากอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
เราใช้ทองแดงไม่ได้เหรอ
ทองแดงใช้ไม่ได้ไง
ฮะเออใช่ทองแดงเดี๋ยวฟ้าผ่า
พี่เอกเห็นนะว่าทางนู้นนะมีม้าอยู่นะถ้าดูไม่ผิดนะ
ม้า
ใช่แล้วม้าเนี่ยต้องใช้ทอง
แล้วไงต่อ
เราก็เลยต้องไปหาทองเพิ่มเติมจากตรงนี้มันมีอยู่นิดเดียว
หาทองมาทำอะไรหาม้างงไม่เข้าใจ
หาทองมาทำแครอทสีทองแล้วไปให้ม้ากิน
ม้าที่ไหนเขากินแครอทสีทอง
ม้าใน Minecraft กินแครอทสีทอง
มีแต่ม้าเขากินแครอทปกติม้าที่นี่กินแปลกใช่ไหม
พอกินแครอทสีทองเข้าไป2ตัวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ลูกม้าออกมาพี่ฝน
รู้แล้ว
แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่เอกจะต้องทำที่ขุดหินก่อนเราจะใช้เหล็กเลยเพราะเรามีเหล็กเยอะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปหาเพชรมาเพื่อทำที่ขุดเพิ่ม
เอาที่ขุดไปที่ขุดไป
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวขอเคลียร์งานแป๊บหนึ่งนะ ก่อนอื่น
เคลียร์งานทำอะไร
เอาพวกนี้ออกไปก่อนเอาที่เราจะใช้ไว้ข้างล่างอันที่ไม่ใช้เอาขึ้นไปข้างบน แบบนี้
ได้แล้ว
โอเคน่าจะโอเคแล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวใส่ผิดที่ ไปพร้อมจะลงไปข้างล่างกันหรือยัง
ไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่หรอก
นี่เราปลูกแครอทไว้แล้วเหลือมาทำให้เป็นแครอทสีทอง
ลงไปในเหมืองเหรอ
ลงไปในเหมืองเลยทางนี้ เราทำประตูเหมืองไว้แล้วนะ ไปทุกคน
มาปุ๊กปิ๊กลอล่า
ฮะฉันไปด้วยเหรอ
ไปสิไม่ไปใครจะอยู่กับนายอ่ะ
ตามมาเลยตามมาเลยทางนี้ทางนี้
เหมียว
ทางนี้เลยทางลงเราอยู่ฝั่งนู้นใช่เปล่า
ลงทางนี้แล้วก็ไปขุดต่อที่ชั้นใต้ดินข้างล่างนั่นน่ะเหรอ
วันเนี้ยเนื่องจากครั้งที่แล้วเราลงไปแล้วมันมีทางกระจายไปเยอะทางไหนที่ไปแล้วไม่เจออะไรพี่เอกจะเอาหินปิดเอาไว้
อ่ะได้เหรอ
มาตามมาโอ้โหตาลาย ฮึบ ฮึบ ขุดให้หมดพี่ฝน
เจอแร่อะไรบ้างแล้วเนี่ย
เจอเหล็กเจออะไรขุดหมดเลยวันนี้จะขุดให้หมดเลย
โหวันนี้เจอเหล็กเยอะใช่ไหมน่ะ
มองไม่เห็นเลยปักไฟให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวปักให้แป๊บหนึ่ง
นี่ขุดมาได้แล้ว
ปักได้แล้ว
เอาก้อนหินไปด้วยต้องใช้ ปึ๊บ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
แล้วจะไปทางไหนต่อ
ต้องไปทางที่เรายังไม่ได้ไปไง
ทางไหนอ่ะ
นี่เจอแร่อะไรขุดให้หมด
นี่แร่สีน้ำเงินเอาไปทำลายน่ะ
แร่สีน้ำเงินยังไม่แน่ใจอ่ะใครรู้บอกไว้หน่อยแล้วกันทางนี้
มีตรงนี้มีทองแดง
ยังไม่ได้ไปขุดให้หมดทองแดงก็ใช้ได้รู้แล้วรู้วิธีใช้แล้ว มาขุดให้หมดเลย
แร่สีน้ำเงินไว้ทำลายเดี๋ยวฝากเพื่อนคอมเมนต์มาบอก
เออได้เลยได้เลยเฮ้ยชูเฮ้ยชู
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการซอมบี้ก่อน
ชึบ โหฝั่งนี้เหล็กเพียบเลยพี่ฝน
ใช่มีเยอะมากเลย
ทั้งเหล็กทั้งทองแดงเลือกขุดเหล็กก่อน
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปอ่ะยังไม่ได้ปักเทียน
เสร็จแล้วเดี๋ยวพอทางตันเพจก็จะกลับมาแล้วก็ปิดทางไว้
มีไหมมีอีกไหม
ไม่มีละ
เดี๋ยวพี่ฝนปักไว้ให้นี่ทางนี้มีทองแดง
ได้มา14ก้อนแล้วดีใจจัง
เนี่ยทองแดงเยอะเลย
ขุดเลยโอ้โห
มีเหล็กด้วย
นี่อันนี้เป็นสายแร่แล้วเนี่ยมาเยอะขนาดเนี้ย
ดูท่าทางข้างล่างน่าจะมีของ
จริงเปล่า
ใช่น่าจะมีของแน่นอนถ้ามาลักษณะนี้ได้ฝนมั่นใจ
มั่นใจอีกอ่ะ
มั่นใจมากเลย
ช่วยกันขุดช่วยกันขุดมีคนละอันแล้วช่วยกันขุด อ้าวตันโถเอ้ย
ลงมาข้างล่างนี่มีอีก
มันตันแล้วนั่นน่ะ
ไม่ตานมีต่อมีแร่ต่อ
มีแร่ที่ไหนพี่เอกเห็นแล้วว่ามันตันน่ะ
ก็มันมีเหล็กไงจะขุดไหมน่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ใจเย็นใจเย็น
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขุดก่อน
เนี่ยขุดไปให้หมดโหเหล็ก22ก้อน ตันเน้นเปล่า
ก็ขุดแล้วไงเมื่อกี้นี้น่ะ
นี่เอามาแล้วไป เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดทางไปเลยดีกว่าพี่ฝน
เอาแล้วทำไมเราไม่ลงไปอ่ะ
เราจะลงไปทำไมมันสุดแล้ว
แต่ว่ามันอาจจะมีอีกนะเราจะต้องลองทดลองขุดไง
เอาที่มองเห็นก่อนดีกว่า
โอ้ตรงนี้เยอะแฮะ
เยอะๆเก็บไปหมดทองแดงนี่น่าจะมีประมาณ2ชุดแล้วนะ64 128
โอ้เยอะนะเนี่ยเยอะอันนี้เยอะอยู่
ใช่แล้วใช่แล้วเอาละเก็บให้หมด
เก็บแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ไปทางนี้ทางนี้พี่เอกจะปิดแล้วนะ
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วเราไปทางไหนทางนู้นยังไม่ได้ไปใช่ป่ะ
ทางนี้ยังไม่ได้ปักเทียนไง
มีถ่านอยู่โอเคดีเลยอย่างนี้ดีเลย
ไม่ได้ปักเทียนก็หมายความว่ายังไม่ได้ไป
ใช่แต่ถ้าเราปักไปทั่วเราจะไม่รู้ว่าเราไปทางไหนมาแล้วบ้างโอ้โห โอ้โห
ข้างล่างเจออะไรเหรอ
เจอแต่ถ่าน
ถ่านเยอะไหมอ่ะ
เพียบเลยอะ
งั้นเดี๋ยวแบ่งมามั่งนี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำเทียนพี่ฝน
อันนี้ไงเดี๋ยวหมดพอดีเลยจะได้เอาไปทำเทียน
อุ๊ย เผลอปิดไปเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวปักให้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค เนี่ยเอาไปทำได้เลยเนี่ย
ใช่ไปทำได้เลยไงพอดีมีไม้สติ๊กมา
ทางนี้ก็มืดๆนะน่าจะมีของ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มีอะไรข้างล่างเปล่า
ทองแดง
มีซอมบี้มะ
ยังไม่เห็นนะ
เดี๋ยวปักเทียนให้
ทองแดงเพียบเลย
มาแล้วมาแล้ว
เยอะขนาดไหนกันเนี่ยเอาตันแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
งั้นเราก็ปิดไปเลยทางนี้ปิดเลย
หมดแล้วหมด
มันลงไปเล็กๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราปิดไว้เราจะได้รู้ว่าทางนี้เราไปมาแล้ว
มีหลายเส้นทางนะทางนี้มาเร็วเข้า
เอ้ยยังไม่ได้ปิดเลยอ่ะ
มาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวจะงงนะ
งงเหรอ
งั้นพี่เอกปิดตรงนี้เลยดีกว่า
ถ้าปิดไปแล้วเราก็งงเองหรือเปล่า
เราจะไม่งงไงเพราะว่าหินมันคนละแบบกันเห็นเปล่า
เอาแล้วไม่ให้ปุ๊กปิ๊กออกมาก่อนนะ
ไม่ต้องกลัวปุ๊กปิ๊กกระโดดออกมาได้ปุ๊กปิ๊กเก่ง
<laughs> ปิดล็อกไว้เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กออกไม่ได้
ออกได้ไม่ต้องกลัวหรอกปุ๊กปิ๊กอะ
ปุ๊กปิ๊กมา
ปุ๊กปิ๊กออกมาเร็ว ทางเนี้ยพี่ฝน
อ๋อนี่ไงออกมาได้จริงด้วย
เห็นบ่าปุ๊กปิ๊กนี่ทะลุมาเลย
<laughs> พวกวิ่งนี่นายเป็นแมวแบบไหนอะทำไมนายทะลุก้อนหินได้น่ะ
ฉันเป็นแมวเทพ
แมวเทพ
ใช่แล้วแมวเทพ
แมวเทพเจ้าเหรอ
ทางนี้ดีกว่าทุกคน
ทะลุมาได้เฉยเลย
พี่เอกเจอแร่นี่แล้วอ่ะ redstone
เลสโตนนี้ไปทำอะไรอ่ะ
เหมือนกับเอาไปเป็นตัวจ่ายไฟอะนะ
ตัวจ่ายไฟเหมือนกับว่าทำกระแสไฟงั้นเหรอ
ใช่ๆเหมือนกระแสไฟเอ๊ะนี่อะไรอ่ะ
ทางนี้ไงที่เรายังไม่ได้ลงอ่ะ
เออตรงนี้ยังไม่ได้ลงนี่นะ โอ้ redstone เนี่ยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บ
ข้างล่างเลยที่มีลาวาอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยระวังหล่น
อ๋อมันเป็นห้องโถงใหญ่เชื่อมต่อกัน
มันเป็นลาวาข้างล่าง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข้างล่างมีลาวา
พี่ฝนโดนใครยิงอ่ะ
ฮะอะไรเหรอโอ้โอ้โอ้โห
นั่นไง
<laughs> โอ้โหปักที่ขา
เจอแล้ว เดี๋ยวลงไปจัดการก่อนทางนี้ไงนี่ไง ที่
โอ้โห
พี่เอกตีตรงนี้แล้วมันแตกลงมาแล้วเราไม่ได้ไปทางขวา
นี่มองเห็นขนาดนี้ยิงขึ้นมาได้เลยเหรอเนี่ย
เขาอยู่ในที่มืดเราอยู่ในที่สว่างเขาก็เห็นเราอยู่แล้วนะโอ้
อ๋อนี่ไง เจอแล้ว
โหเล็งใส่เฉย พี่ฝนใจเย็น
พี่ฝนจัดการเองไม่ต้องกลัว
จัดการเองไงเดี๋ยวก็ตุยกันพอดี
แล้วลงไปก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนของก่อนดีกว่า
เดี๋ยวหาทางลงก่อน
ระวังนะ
นี่ไงตรงนี้มีทางลง
นี่จัดการบนนี้เลยนี่นี่
นี่เลยนี่เลยนี่แน่
นี่นี่เรียบร้อย
นี่แน่
พี่เอกไม่มีเทียน
รอแป๊บหนึ่ง
ลงมาปักให้ก่อน
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปักเทียนไม่ใช่ปักนะ
ปากแล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวทำทางขึ้นไว้ด้วยเดี๋ยวหนีไม่ทันเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
เหมือนจะมีนี่ซอมบี้นี่
โอ้โห โอ้โหโผล่มาจากไหนเนี่ย
เยอะแยะเลยข้างในนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างนะ
พี่เอกว่ามันแปลกๆแล้วแฮะมืดๆขนาดนี้สงสัย
สงสัยว่า
จะมีของ
มีของอะไรอ่ะ
โห
นี่มีซอมบี้มา
แล้วทำไมไม่ปักเทียน
นี่ไงให้เขา โดนน้ำไปก่อนไงเดี๋ยวพระเอกโดนลุม
โดนน้ำไปก่อนโดนเทียน
พัดไปไงพัดไปไง
แปลกดีนะ มานี่เร็วมานี่เร็ว
มาแล้ว
ทางเนี้ยมีของ
เดี๋ยวมีนี่ด้วยเมื่อกี้ระเบิด
โดนใครอ่ะ
skeleton มาข้างหลังมองไม่เห็นเหรอ
skeleton ระเบิดได้ที่ไหนล่ะพี่ฝน
นั่นไงนั่นไงสีเขียวๆลืมมาชื่ออะไรแล้วเนี่ย
เขาชื่อ creeper โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
เจอเพชรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจัดการพวกนี้ก่อน เอ้ยนี่แน่
ไหวไหมน่ะ
เรียบร้อย
พี่ฝนเลือดลดไปเยอะเหรอ
นี่มาดูนี่แล้วพี่เอกเจอเพชรแล้ว
นี่คือเพชรเหรอ
ใช่นี่คือเพชรเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเจอไง
โอ้พี่ฝนนึกว่าใยแมงมุม
โอ้ย2ก้อนแล้ว
สองก้อนนะ
นั่นไงข้างล่างอีกก้อนหนึ่งโดนใยแมงมุมอะไรแปะไว้อยู่
พี่ฝนนึกว่าใยแมงมุมซะอีก
โอ้โหเจอ3ก้อน
เจอเยอะแฮะ
โชคดีอะไรขนาดนี้
โอ้ลัคกี้เหรอ
เฮ้ยเจอ3ก้อนมีอีกไหม
ข้างล่างน่าจะมีอีกแน่นอนเหรอ
ไม่มี
ข้างล่างล่ะข้างล่างอ่ะเดินไปข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่เดินปะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างล่างอ่ะ โอ
นั่นไงสีฟ้าก็มี
้ ยังมีทางไปต่อพี่เห็นว่ามันแปลกๆอยู่นะ
แปลกๆไงอ่ะ
ทำไมถึงมีไอ้ใยแมงมุมนี่แล้วก็มีค้างคาวบินอยู่เต็มไปหมดเลย
ก็ต้องมีแมงมุมไง
หรือว่าข้างในจะมีแมงมุมเยอะๆแมงมุมลายเนี่ยนะ
ก็ต้องมีแมงมุมลายนั่นแหละ ใช่แมงมุมลายตัวนั้นเกาะอยู่บนปากถ้ำแหละ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนใจเย็นระวัง
นี่ไงมาทางนี้เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเร็วเข้า
เหมือนจะเจออะไรบางอย่าง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ระวังระวัง
เนี่ยเจอเพียบเลย
โอ้โหซอมบี้เดี๋ยว
เจอเพียบเลย
ก่อนพี่เอกเห็นอะไรข้างหลังไม่รู้
ไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่โอ้
นี่เนี่ย
รีบปักไฟก่อนนี่กรงสะพานนี่นะ
ปักแล้วปักแล้วโอ้โหโอ้โหชิดกำแพง
เดี๋ยวก่อนเป็นกรงสะพานของแมงมุมอย่า
นี่เดี๋ยวจัดการอ้าวทำไมอ่ะ
ไปตีอย่าไปตี
ไม่อ่ะ
เราจะใช้อันเนี้ยหาของได้นะ
หาของไง
ก็ถ้าเราตีตัวที่เป็นแมงมุมอ่ะเราจะได้สติงถูกเปล่า
อ๋อเออใช่จริงด้วยฮะ
แต่ถ้าเราทุบกรงสะพานไปเราจะเอากลับมาไม่ได้เลยนะ
เอาแล้วเราจะหายังไงอ่ะ
เราจะต้องทำการ ปล่อยไว้เงี้ยแล้วก็มาตีใช่แล้วก็มาตีแมงมุม
ปล่อยไว้ก่อนเหรอ ปล่อยไว้ก่อนได้ด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะทำทางเข้ามาพี่ฝน ทางเข้ามาตรงนี้เราก็จะใช้
ใช้อะไรดี
เอาอะไรมา mark ดีให้มันรู้เรื่องอ่ะ
อ้าวต้นไม้เราเยอะต้นไม้สีชมพู
อันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
redstone เนี่ย เราขุดมาได้เยอะ เราวางเลย
วางตรงไหนอ่ะ
ทางที่จะไปทางนี้นี่
เอาเรามีเส้นทางนี้เหรอ
ใช่เราก็ทำอย่างนี้ทำเป็นทาง
โอ้ โอ้โหมีลูกศรอย่างนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ก็มาประยุกต์ใช้นะ เราก็ไปทางนี้ใช่ไหม ไปทางนี้เราก็วางตรงนี้วางตรงนี้
โอ้ ไม่เคยรู้มาก่อนนะวางดิวาง
เดี๋ยวหาที่วางก่อน
ตรงนี้แหละเดี๋ยวลืม
เอา ตรงที่มันเป็นแยกกันนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
วันนี้ไงนี่แหละล็อกตรงนี้แหละ
ไม่ใช่เรามาจากทางไหน
เอางง
นั่นน่ะเนี่ยมันเลยต้องกั้นไงตรงนี้มันเป็นทางตันกั้นไปเลย
เอางงแล้วเรา
เนาะหลบหน่อยปุ๊กปิ๊กฮะให้ฉันหลบไปไหนอะ
ปุ๊กปิ๊กหลบมานี่ก่อนแล้วเข้า
หลบไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่พี่เอกวางก้อนหินเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่เอกจะกั้นทางไปทางนั้นไม่ใช่ ทางนั้นที่เราไปเอาอะไรนะ ทองแดงกับเหล็กเยอะๆ
เอาแล้วกรงสปาเราอยู่ตรงไหนน่ะลืมไปแล้วนี่
ก็ไปตามไอ้นี่ไงเส้นสีแดงที่เราวางไว้ดิ
อ๋อไปตามลูกศรน่ะนะ
เนี่ยไปตามลูกศรเลย
ได้
เพราะนั้นเดี๋ยวเราลงมาจากทางข้างบนตรงนั้นนะที่เป็นดินนั่นน่ะเราก็ตรงไปตามเส้นสีแดงเจอแยกก็ไปตามเส้นสีแดง
เอาไปก็ไป
โอเคไหม
ก็พอจะเข้าใจนะแต่ก็เดี๋ยวก็หลง
ไม่หลงแล้วคราวนี้นี่ไง
รับรองได้เลย <laughs> ว่าเดี๋ยวต้องหลง
นี่อะไรที่เราขุดได้จากตรงนี้เราก็จะมาวางกันเอาไว้แบบนี้แค่นี้ไม่หลงแล้ว
หลงแน่นอน
นี่วางเพื่อความสวยงาม ไปพี่ฝนเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน
เอาไปก็ไป
ในที่สุดก็ได้เพชรแล้วแถมได้ของแถมมาเป็นกรงสปานี่ไง ถ้าเราอยากจะเอากรงสะพานกลับขึ้นไปอ่ะเราจะต้องไปทำการ enchant ตัวที่ขุดของเราก่อน
Enchant ตัวที่ขุดเพชรอะเหรอ
ที่ขุดเพชรก็ได้ที่ขุดอะไรก็ได้แล้วก็ขุดแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น soft ใช่ไหมแล้วก็จะ
เบาๆอะเหรอ
แล้วกระเด้งออกมาตึ้งออกมา
อ๋อรู้แล้วเหมือนคราวก่อนที่เราเคยขุดออกมาแบบเบาๆ
ใช่ที่ขุดไข่เต่าอ่ะ
เออเข้าใจแล้วจำได้แล้ว
โอเคหลอมของก่อน
ล้อมอะไรดี
หลอมเนี่ยทองแดงกับเหล็กตอนนี้มีเยอะแยะมากเลย happy
เอาแล้วไม่ทำไอ้นี่เหรอเพชรอ่ะ
นี่ไงกำลังจะทำอยู่
อ๋อได้แล้ว
ที่ขุดเพชร
โอ้ยสุดยอดเลย
แค่นี้เราก็ไปที่นรกได้แล้ว
สบายแล้วทีนี้ต้องหาอะไรเพิ่มนะ
ต้องไปหาลาวาเพิ่มเอาไว้คราวหน้าค่อยไปหาแล้วกันนะ
ลาวาพี่ฝนเคยเห็นอยู่เดี๋ยวพาไป
ใช่ๆสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย